หลวงพ่อชาพิสูจน์ดูหลวงตาผู้อ้างตนว่าเป็นผู้หมดความโกรธ พระพุทธองค์ตรัสว่าการที่จะรู้จักว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้มีปกติเป็นเช่นไร ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันนานๆเฝ้าสังเกตดูกันนานๆจะมาด่วนตัดสินเอาเลยแบบปัจจุบันทันด่วนนี่มีสิทธิ์พลาดเต็มๆยิ่งบุคคลที่อยากรู้จักนั้นเป็นพระเป็นเจ้าด้วยแล้วยิ่งต้องอาศัยระยะเวลาในการเฝ้าสังเกตดู การเฝ้าสังเกตดูนานๆจะทำให้รู้ได้ว่าพระองค์ไหนแท้พระองค์ไหนเทียม สมัยทุกวันนี้ข้อมูลข่าวสารมันรวดเร็วมาก คนที่ไม่ทันพิจารณาให้ดีก็มักจะด่วนตัดสินหรือว่าเชื่อตามข้อมูลที่เขาว่าเลย ดังเช่นกรณีข่าวพระสงฆ์ต่างๆบางข่าวถูกใส่ไข่เต็มๆคนที่เชื่อและวิพากษ์วิจารณ์ก็ซวยไปเต็มๆเช่นกัน หลวงพ่อชาสุภัทโทพระอริยสงฆ์แห่งวัดหนองป่าพง ท่านคือพระผู้เป็นแบบอย่างในด้านการไม่ปักใจเชื่ออะไรง่ายๆต้องพิสูจน์ดูนานๆก่อนสังเกตดูนานๆก่อนแล้วจึงค่อยเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น ในครั้งที่หลวงพ่อชาสุภัทโท ได้เดินธุดงค์มาถึงวัดป่าแห่งหนึ่ง วัดป่าแห่งนี้ตั้งอยู่ในป่าช้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม มีพระหลวงตาพำนักอยู่กับพระลูกวัดหลายรูป วันนั้นเมื่อกล่าวธรรมปฏิสันถานกันพอสมควรแล้ว หลวงตาสมภารวัดได้ปรารภถึงภูมิจิตของตนเองว่า ผมหมดความโกรธแล้ว หลวงพ่อชารู้สึกแปลกใจมากเพราะคำพูดเช่นนี้ไม่ค่อยได้ยินใครเขากล่าวบ่อยครั้งนักในหมู่นักปฏิบัติ จึงอยากพิสูจน์ให้รู้ชัด และในช่วงนั้นก็จวนเข้าพรรษาแล้ว หลวงพ่อชาจึงตัดสินใจขอพักจำพรรษาอยู่ด้วย แต่ไม่ง่ายเสียทีเดียว หลวงตาผู้เป็นสมภารวัดไม่ไว้ใจใครง่ายๆเหมือนกัน เพราะหลวงพ่อชาเป็นพระแปลกหน้าและยังจรมาผู้เดียว ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าจะมาดีมาร้ายอย่างไร หลวงตาผู้เป็นสมภารกับพระลูกวัด จึงปฏิเสธไม่ยอมให้พำนักด้วย แต่ผ่อนผันให้ไปจำพรรษาที่ป่าช้านอกเขตวัด ครั้นถึงวันเข้าพรรษา หลวงตาได้เปลี่ยนใจไปนิมนต์หลวงพ่อชาให้มาจำพรรษาด้วย เพราะได้รับคำทักท้วงจากพระรูปหนึ่งว่า พระที่มีพรรษามากเช่นนี้ให้ไปจำพรรษานอกเขตวัดเห็นจะไม่เหมาะ บางทีท่านอาจเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้ไม่ควรประมาท แม้จะได้ร่วมจำพรรษาในสำนักเดียวกัน แต่หลวงตากับพระลูกศิษย์ก็ตั้งกติกากีดกันหลวงพ่อชาไว้หลายอย่างคือ 1. ไม่ให้รับประเคนของจากญาติโยม ต้องคอยรับจากพระรูปอื่นส่งให้ 2. ไม่ให้ร่วมอุโบสถสังฆกรรมด้วย ให้บอกแต่บริสุทธิ์เท่านั้น 3. เวลานั่งฉันอาหาร ก็ให้นั่งต่อท้ายพระพรรษาน้อยที่สุดภายในสำนัก กติกาทั้งสามนี้หลวงพ่อชายินดีปฏิบัติตามทุกอย่าง แม้ท่านจะมีพรรษา10แล้วก็ตาม ท่านกลับพิจารณาน้อมเอาประโยชน์จากข้อกีดกันนั้น โดยให้คติแก่ตนเองว่า หลวงตากับคณะกำลังทดสอบเรา และการนั่งหัวแถวหรือว่าท้ายแถวก็ไม่แปลกอะไร เหมือนกับเพชรนิลจินดาจะวางไว้ที่ไหนก็มีคุณค่าเท่าเดิม และการปฏิบัติตามกติกานี้จะช่วยลดทิฏฐิมานะของเราให้เบาบางลงด้วย การจำพรรษาร่วมกับหลวงตาผ่านไปด้วยความสงบ เพราะหลวงพ่อชาวางความรู้สึกนึกคิดได้ถูกและเป็นปกติ จึงภาคเพียรภาวนาอย่างสม่ำเสมอ พยายามพูดน้อย เมื่อได้ยินใครพูดสิ่งใดก็น้อมนำมาพิจารณาให้เกิดปัญญาแก้ไขตัวเอง และเฝ้าระวังเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีงามจากข้อปฏิบัติที่มีอยู่ในสำนัก เพื่อถือเอาเป็นบทเรียน ขณะเดียวกันหลวงตาและคณะก็จับตามองหลวงพ่อชาอย่างไม่ให้คลาดสายตาเช่นเดียวกัน แต่หลวงพ่อชาก็วางเฉย ไม่แสดงกิริยาอาการใดๆโต้ตอบ กลับคิดขอบคุณเขาว่า เขาช่วยไม่ให้เราเผลอไปประพฤติบกพร่อง เปรียบเสมือนมีคนมาช่วยป้องกันความสกปรกไม่ให้แปดเปื้อนแก่เรา ในพรรษานั้นหลวงพ่อชาได้ทำความเพียรภาวนาอย่างสม่ำเสมอ เคารพกฎกติกาอย่างไม่บกพร่อง พระเณรร่วมสำนักเริ่มยำเกรงท่านมากขึ้น ในเช้าวันหนึ่ง ชาวบ้านได้นำข้าวหมากมาถวาย หลวงตากับพระลูกวัดทุกรูป ฉันกันอย่างอร็ดอร่อย ส่วนหลวงพ่อชานั้น ท่านเพียงแต่รับประเคนแล้วก็วางไว้ข้างๆ หลวงตาสังเกตดูอยู่จึงถามหลวงพ่อชาว่า ท่านชา ท่านไม่ฉันข้าวหมากหรือ ทำไมล่ะ ไม่ฉันครับ ผมว่ากลิ่นและรสมันไม่เหมาะแก่พระเท่าไหร่ หลวงตาได้ฟังดังนั้นก็น่าเสีย ฉันอาหารแทบไม่รู้รส อยู่ต่อมาวันหนึ่งในกลางพรรษา หลวงตาได้พาพระเณรลงเรือไปเก็บฟืนมาไว้ใช้ เมื่อถึงไร่ร้างริมน้ำ พระลูกวัดต่างก็พากันขึ้นไปขนฟืนมากองไว้ที่ฝั่งห้วย หลวงพ่อชาทำหน้าที่ขนลงเรือ ขณะจัดเรียงฟืนหลวงพ่อชาได้สังเกตเห็นไม้พยูงท่อนหนึ่ง มีรอยถากเป็นทรงกลมยาวประมาณ2 เมตร ท่านคิดว่าไม้ท่อนนี้ต้องมีเจ้าของแน่ หากขนลงเรือไปจะมีความผิดเป็นการลักทรัพย์ ทำให้ขาดจากความเป็นพระไปได้ จึงไม่ยอมแตะต้อง พอได้เวลาจวนกลับ หลวงตาได้เดินมาถึง เห็นท่อนไม้ท่อนนั้นถูกทิ้งอยู่ริมตลิ่ง จึงร้องถามหลวงพ่อชาไปว่า ท่านชา ท่านทำไมไม่ขนไม้ท่อนนี้ลงเรือ หลวงพ่อชาตอบว่า ผมเห็นว่ามันไม่เหมาะครับ มันคงมีเจ้าของเพราะมีรอยถากไว้ เมื่อหลวงพ่อชาตอบเช่นนี้ หลวงตาก็ชะงักงันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงแกล้งร้องบอกแก้เก้อให้พระเณรรีบลงเรือ โดยทิ้งไม้ท่อนนั้นไว้ริมฝั่งนั่นเอง ความผิดพลาดของหลวงตา ผู้มีทีท่าว่าเป็นนักปฏิบัติที่เคร่งครัด ส่งเสริมให้คุณค่าของหลวงพ่อชาสูงขึ้นตามลำดับลำดา เพราะหลวงพ่อชาไม่ซ้ำเติม หรือว่าดูหมิ่นเหยียดหยามใคร กลับเก็บตัวภาวนาอยู่เงียบๆเช่นเดิม หลังจากนั้นหลายวัน ชาวบ้านได้พากันมาเผาข้าวหลามข้างโรงครัว ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกุฏิหลวงพ่อชา หลวงพ่อชากลับจากบิณฑบาตก็ขึ้นนั่งกุฏิพักผ่อน สักครู่หนึ่ง เห็นหลวงตาเดินผ่านไปทางโรงครัว ขณะนั้นไฟลุกไหม้กระบอกข้าวหลามจนเกรียม เพราะไม่มีใครคอยพลิกกลับ หลวงตามองซ้ายมองขวา นึกว่าไม่มีใครเห็น จึงพลิกกระบอกข้าวหลามเสียเอง หลวงพ่อชานั่งอยู่ที่หน้าต่างจึงเห็นการกระทำนั้นทั้งหมด ครั้นถึงเวลาฉัน ชาวบ้านได้นำข้าวหลามมาถวายพระเณรให้ฉันกันทั้งหมด แต่หลวงพ่อชารับแล้วก็วางไว้เฉยๆ หลวงตาท่านฉันไปได้สักพัก ก็เหลือบตาสำรวจกิริยาการขบฉันของลูกศิษย์ตามความเคยชิน แต่สายตาของท่านก็ต้องสะดุดหยุดลงทันที เพราะเห็นหลวงพ่อชาไม่ยอมฉันข้าวหลาม จึงถามหลวงพ่อชาเบาๆว่า ท่านชา ฉันข้าวหลามหรือเปล่า เปล่าครับ หลวงพ่อชาตอบ คราวนี้หลวงตาถึงกับสะอึกแล้วพูดอย่างอายๆว่า ผมต้องอาบัติแล้ว ในกรณีเรื่องนี้มีอธิบายว่า พระจับอาหารที่ยังไม่ได้รับประเคน ถ้าของที่จับยังไม่เคลื่อนที่ ต่อมามีคนประเคนในภายหลัง หากพระผู้จับฉันอาหารนั้นเป็นอาบัติ ส่วนพระรูปอื่นนั้นฉันได้ แต่ถ้าทำให้ของนั้นเคลื่อนที่ไป แม้จะมีผู้มาประเคนใหม่ หากพระรับมาฉัน ก็เป็นอาบัติด้วยกันทุกรูป หลวงตาท่านนึกรู้ทันทีว่าหลวงพ่อชาต้องเห็นตนพลิกกระบอกข้าวหลามเป็นแน่ จึงสารภาพผิดออกมา ครั้นฉันอาหารเสร็จ หลวงตาก็เข้ามาขอแสดงอาบัติด้วย แต่หลวงพ่อชาพูดว่า ไม่ต้องก็ได้ครับ ให้พยายามสำรวมระวังต่อไปเถิด หลวงตากับพระเณรรู้สึกทึ่ง และนึกนิยมชมชอบในอัธยาศัยของหลวงพ่อชามากขึ้น ทั้งที่พวกตนพยายามกีดกันรังเกียจด้วยความไม่ไว้ใจ แต่พระอาคันตุกะรูปนี้กลับหนักแน่นและใจสูงยิ่งนัก จึงตกลงกันว่าให้เลิกล้มกติกากีดกันนั้นเสีย แต่หลวงพ่อชากลับตอบด้วยนิสัยที่เคารพต่อกฎระเบียบว่า ทำอย่างนั้นคงไม่เหมาะครับ ขอให้ถือตามกติกาเดิมที่ตั้งไว้ดีกว่า เพื่อความสงบเรียบร้อยต่อไป ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระทุกรูปต่างก็ให้ความสำคัญและความเคารพยำเกรงต่อหลวงพ่อชามาก ความรู้สึกอคติที่มีต่อกันถูกทำลายลงด้วยคุณธรรม และแล้ววันหนึ่ง กาลเวลาก็ได้พิสูจน์คำพูดของหลวงตาที่ว่า ผมหมดความโกรธแล้ว ให้ประจักษ์ข้อเท็จจริงขึ้นมา ดังคำที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ศีลคือความประพฤติจะพึงรู้ได้เมื่ออยู่ร่วมกันนานๆ ในท้ายพรรษา พายุฝนได้พัดกระหน่ำติดต่อกันหลายวัน ท้องทุ่งนาแปรสภาพเป็นทะเลสาบขนาดย่อม ชาวบ้านต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้า และวุ่นวายไปถึงวัวควาย เพราะไม่มีหญ้าจะกิน วัดของหลวงตาตั้งอยู่บนที่ดอน จึงรอดพ้นจากภัยน้ำท่วม วัวและควายของชาวบ้าน จึงมุ่งหน้ามากินหญ้าริมรั้ววัด เพื่อประทังชีวิต บางตัวกินเพลิน หลงเดินลึกเข้าเขตสำนัก หลวงตาก็ไม่ชอบใจ จึงให้พระเณรไล่ออกไปบ่อยๆ เจ้าวัวน่าสงสารตัวหนึ่ง ถูกไล่ต้อนออกไปแล้ว แต่ด้วยความหิวจึงยื่นคอลอดรั้วเข้ามากินหญ้าอีก หลวงตาซึ่งถือไม้รอท่าอยู่แล้ว ก็ตรงปรี่เข้าไปตีวัวนั้นหลายที วัวตัวนั้นร้องด้วยความเจ็บปวดรีบมุดหัวกลับทันที แต่กว่าจะมุดหลุดกลับไปได้ ก็ลิ้มรสไม้ตะพดของหลวงตาเสียหลายตุ๊บ หลวงพ่อชายืนดูอยู่เงียบๆ ท่านนึกสงสารวัวอย่างจับใจ เพราะสิ่งที่พวกมันควรจะได้จากวัด คือความสุขจากความเมตตาจิตของสมณะ แต่นี่กลับเป็นความไร้น้ำใจจากนักบวช ผู้ซึ่งเคยกล่าวไว้ว่า เราหมดความโกรธแล้ว เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟังทุกท่าน จากเรื่องราวที่เล่าจบลงไปนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่า หลวงพ่อชาสุภัทโท ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยมากจริงๆ มีความเอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยสุดๆ ท่านจึงเป็นที่เคารพยำเกรงต่อผู้ที่รู้จักปฏิปทาของท่าน พูดง่ายๆว่า หากใครรู้จักปฏิปทาของท่านแล้ว จะไม่มีใครปฏิเสธท่านเลย เพราะท่านคือพระทองคำหรือว่าพระแท้ที่หายากนั่นเอง ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่มากก็น้อย ท้ายสุดนี้ ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมา่ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ทุกท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ